รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับคุณโจ๊กครับ
ผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ไง
ก็
ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
อย่าเสียเวลาวันนี้ผมบอกเลยผมเอารถที่
ไม่เสียเวลา
ฮือฮากันทั้งวงการ เถียงกันมานมมานาน
ว่าอะไรเนี่ย
เครื่อง1,000 ซีซีใครมันแน่กว่ากัน
อ๋อ โหเป็นไง
วันนี้เลยจับหนึ่งในคู่พิพาท
นะ
เอา Honda City RS
โอ้โหตอนนี้อยู่
เครื่อง 1,000 ซีซีเครื่อง 1,000 เทอร์โบ 122 แรงม้า
นั่นน่ะสิ โหเครื่องพันเดียวแล้วมีเทอร์โบมันจะไปได้แค่ไหน
เดี๋ยวลองดูผมบอกเลยว่าพริกขี้หนูบินได้
ไอ้ยะ
เดี๋ยวจับมาให้ดูนะครับสำหรับ Honda City RS ที่ถามหากันมาก็วันนี้จัดมาให้เต็มที่มอเตอร์ไซค์มีอะไรครับ
จัดมาให้ดู ครับ ของผมข่มด้วยคุณข่มคุณด้วย <laughs> เดี๋ยวสิมันของผม
อ๋อเหรอ
<laughs> มันทางของผมโอเค
อ๋อขอโทษ
นะครับก็เอาคุณ1,000 ซีซีใช่ไหมผมล่อไปเลย1,800ไง เอามอไซค์เครื่อง 1,800
เฮ้ยทำไมเอาฮาร์เลย์มา
อ้าวทำไมรู้อ่ะ
1,800ก็มีแต่ฮาร์เลย์
นะเราก็เอาเจ้า Harley Heritage Softail Classic นะครับมาให้ดูเลยว่าเป็นรถที่คู่บุญกับรายการเรามาก
คู่บุญบารมีกันมาก
<laughs> คู่บุญมาบ่อยแต่ว่าคราวนี้เนี่ยเราจะลองมาในแบบว่ามีคนซ้อนมั่งมันจะเป็นยังไงเพราะปกติเราไปเนี่ยเราก็จะไปคนเดียวแต่เนี่ยมีคนซ้อนมีสัมภาระด้วยเนี่ย
มาสี่หนละ ไปยาวๆ
มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับกับเจ้าของ Harley Heritage Softail Classic
ครับเพราะนั้นต้องบอกว่าทั้ง City RS แล้วก็ Heritage Softail Classic วันนี้มันแน่นอนครับ สนับสนุนโดย นิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์ Honda City มาแล้วครับนะครับ City 1.0 Turbo ครับ ก็ เรียกว่าจัดจ้านและก็ถูกพูดถึงกันเยอะ City เนี่ยต้องบอกว่าจริงๆ ราคาเริ่มต้นเนี่ยมันประมาณสัก 500,000 กว่า 500,000 กว่าๆนะ เขามี 4 รุ่นย่อย แต่วันนี้ที่เอามาขับเนี่ยคันนี้เป็นรุ่น RS ครับ รุ่นตัวท็อปเลย ให้สมกับความเป็นตัวท็อปก็ 739,000 บาทครับ ถามว่า RS ได้อะไร แน่นอน รูปลักษณ์ครับ เรื่องของอุปกรณ์ตกแต่ง เรื่องของความโดดเด่น ความโฉบเฉี่ยว ความสปอร์ต ความทันสมัย ใส่เข้ามาให้ครบเลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่จะต้องพูดถึงเป็นอย่างแรก ก็คือตัวของเครื่องยนต์ขนาด 1.0 ลิตร เครื่องของเขาเนี่ย ต้องบอกว่าแรงม้า 122 แรงม้า แรงบิด 173 นิวตันเมตร ก็ ถือว่าขับสนุกตอบสนองได้เร้าใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับการขับขี่ รถคันนี้ต้องบอกว่ามี paddle shift นะครับที่เห็นชัดๆ เด่นๆ เลยผมว่าเห็นมี paddle shift หน้าจอนะครับตัวหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ หน้าจอตรงกลางนะครับระบบ Entertainment เนี่ยหน้าจอสัมผัสทัชสกรีนใหญ่ชัดเจนนะครับ บนพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย multifunction ควบคุมวิทยุได้นะครับรับโทรศัพท์ได้Cruise Control มีนะครับเรื่องของระบบความปลอดภัยก็ถือว่ามีมาให้เพียงพอนะครับพื้นฐานอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงก็ โดยประมาณนะครับโดยประมาณคืออย่าไปว่ากันที่ตัวเลขสถิติโดยประมาณเอาว่าใช้งานจริงๆเนี่ยผมว่าระดับสัก10กว่ากิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยทำได้อยู่แล้วนะครับเรียกว่าเห็นเลข2หลักขึ้นไปแน่นอนนะครับสำหรับตัวของ Honda City มีโหมดเรื่องของเกียร์การขับนะครับมีโหมด S ก็คือมีโหมดสปอร์ตให้ด้วยนะครับ เรื่องของการทดของเกียร์อัตราเร่งต่างๆก็ จะตอบสนองได้ รวดเร็วทันใจมากขึ้นนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถที่ขับแล้ว ขับสนุกแต่ยังนั่งสบายอยู่นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกถ้าเรามองกลุ่มลึกลงไปจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนกับ มี Honda City RS ตัวนี้เนี่ยมาเอาใจอกเอาใจกลุ่มคนวัยรุ่นนะครับกลุ่มคน รุ่นใหม่ที่ ชื่นชอบในความเป็น Honda อยู่แล้วแต่ว่าอยากได้ ความประหยัดเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยอยากได้เทคโนโลยีเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับการเกาะถนนของช่วงล่างนะครับการบังคับควบคุมพวงมาลัยก็ถือว่าดีทีเดียวนะเนี่ยผมขับอยู่ความเร็วเดินทางประมาณสัก 70-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็น้ำหนักพวงมาลัยไม่ถือว่าหนักมากหรือเบาไปนะครับไม่หนักไปไม่เบาไปถือว่ากำลังดีเลยทีเดียวแล้วก็ควบคุมรถได้ง่ายนะครับขยับเพียงนิดเดียวรถก็มีตอบสนองมาแล้วนะครับ ส่วน คนที่ เป็นกังวลนะครับว่าเอ๊ะ พอใช้เครื่องขนาดเล็กแล้วเนี่ยเป็นเครื่อง 1.0 ลิตรแล้วเนี่ย เรื่องของความทนทานนะครับเรื่องของความคุ้มค่าก็ต้องบอกอย่างนี้ครับ มันเป็นลักษณะมันเป็นเทรนด์ของโลกอุตสาหกรรมยานยนต์อยู่แล้วที่ผู้ผลิตรถยนต์แต่ละค่ายก็พยายามทำให้ขนาดเครื่องยนต์มันเล็กลง พอขนาดเครื่องยนต์ของรถมันเล็กลงมันก็จะทำให้ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้ง่ายนะครับปล่อยไอเสีย น้อยนะครับปล่อยไอเสียน้อย แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือว่าชิ้นส่วน ต่างๆเนี่ยพอมันเป็นเครื่องที่เล็กลงมันก็ต้องทำให้มันมีความทนทานมากยิ่งขึ้น แต่ไม่ว่าจะเป็นเครื่องขนาดไหนอย่างไรก็แล้วแต่สิ่งสำคัญของการใช้รถก็คือการหมั่น ตรวจเช็คซ่อมบำรุงดูแลรักษาให้ตรงไปตามระยะทางของเขานะครับอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากวันนั้นก็ ไม่ต้องกังวลใจนะครับสำหรับคนที่อาจจะกลัวว่าเอ๊ะพอใช้เครื่องขนาด 1.0 ลิตรแล้วเนี่ยความทนทานจะเป็นอย่างไรก็ชัดเจนตามนั้นนะครับ Honda City RS ครับก็เด่นๆนะครับเครื่อง 1.0 122 ม้า 773 นิวตันเมตรถือว่าแรงม้าแรงบิดอัตราเร่งดีทีเดียวนะครับการทำงานของระบบเกียร์ค่อนข้าง smooth จุดเด่นข้อ 2 ครับตกแต่งมาค่อนข้างโดดเด่นสะดุดตาสวยงามนะครับดูทันสมัยดูสปอร์ตเก่งในเรื่องดีไซน์ตามสไตล์ของ Honda อย่างที่ 3 ครับถือว่าเป็นรถที่นั่งได้ค่อนข้าง สะดวกสบายนะครับกับไซส์รถขนาดนี้การดีไซน์เบาะนั่งก็ดีหรือว่าพื้นที่การจัดวางต่างๆก็ถือว่าทำได้ดีนะครับทำให้ผู้โดยสารและผู้ขับขี่นั้นใช้พื้นที่ได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ แต่ถ้าถามผมนะครับจุดติก็คือว่า ถ้าเอาไปเปรียบเทียบเนี่ยในราคา คือถ้าบอกว่าวันนี้จับตัวนี้เทียบกับนิสสันอัลเมร่าคือต้องหนีอย่างนี้ไม่พ้นนะ คือถ้าบอกว่าเทียบกับนิสสันอัลเมร่าเนี่ย อันนี้จะเสียเปรียบในเรื่องของราคา ได้เปรียบในเรื่องของสมรรถนะ แต่เสียเปรียบในเรื่องของราคา เพราะว่าอันนี้มี 4 รุ่นย่อยอัลเมร่ามี 5 รุ่นย่อย แต่ว่าเปรียบเทียบกันรุ่นต่อรุ่นโดยประมาณก็จะต่างกันอยู่ประมาณ 70,000 ถึงแสนบาทนะครับ โดยเฉพาะยิ่งคันนี้เป็นตัวท็อป 739,000 บาทเนี่ย ก็ถือว่ายังมีตัวเลือกได้ค่อนข้างเยอะพอสมควร แต่ถ้าเป็นแฟน Honda จริง ๆ และเป็นคนที่ชอบ Honda จริง ๆ ชอบเทคโนโลยีของ Honda คันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์และน่าสนใจนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ อยากให้ลองขับดูก่อน เพราะว่าอย่างที่ผมบอกคนกังวลเรื่องของ สมรรถนะของเครื่อง 1.0 ลิตร แต่ว่าคุณต้องลองไปสัมผัสด้วยตัวเอง มันมีความแตกต่างกันอยู่ เครื่องยนต์มันเล็กลงครับ สมรรถนะมันดีขึ้น อัตราสิ้นเปลืองมันดีขึ้น แต่ว่ามันจะมีความรู้สึกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่อาจจะต้องลองขับด้วยตัวเองดู แต่ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจอีกคันหนึ่งครับ สนับสนุนโดย PTT Ultra Frost Diesel Premium จาก PTT Station สวัสดีครับคุณโจ๊กครับ
สวัสดีมากครับ สวัสดีครับ
วันนี้ พามาพบกับรถที่มารายการเราบ่อยที่สุด ครั้งนี้เป็นครั้งที่
นะ
3 1 2 3 ครั้งที่ 4 ครั้งที่
น่าจะครั้งที่สี่
4
ก็เปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรมาเรื่อยนะ
ครั้งนี้นี่ผมบอกก่อนคันนี้นี่
เป็นไง
Heritage
Heritage
Classic 114 รุ่นล่าสุด ถ้าเป็นสีดำธรรมดา 1,159,000 บาท
เดี๋ยวขายขนาดขายก่อนเลยเหรอ
แต่ถ้าเป็นสีทูโทนคันนี้ครับ
ครับ
คุณเพิ่มตังค์เข้าไปครับ อีก 20,000 บาท เป็น 1,179,000 บาท คุณได้รถคันนี้ไปทันที
คืออยากให้เห็นจริงว่าสีมันสวยมากอ่ะ
ถูกต้อง คุณสาธยายให้ฟังหน่อย
อันนี้คือ
รถคันนี้มันจะดียังไง
โอ้โห คือ
อย่าพลาดมานะ ผมพร้อมนะ
<laughs> พร้อมเสียพร้อมเลย อันนี้คือเจ้า Harley Davidson Heritage Softail Classic
ครับ
114 นะครับผมก็เครื่องยนต์ 1,000 เรียกว่า
1,800 โดยประมาณ
1,800 โดยประมาณ
นะ 800 นิดๆ
นะครับ คือเป็นเครื่องแบบว่า HT ถ้าเขาเรียกว่า High Torque อ่ะ
ครับ
คือแรงบิดเยอะ จริงๆอ่ะเราไปเอาที่ AS เนี่ยเขามีท่อกรองกล่องมาให้เราตลอด แล้วก็ท่อเขาจะเปลี่ยนตลอดมาแล้ว Screaming Eagle มั่งนู่นนั่นนี่
ท่อเด็กแว้นอะไรก็ไม่รู้ มีหลากหลายไปหมด
แต่เนี่ยคือผมชมเลยว่าเสียงมันสุขุมนุ่มลึกเหมือนคุณ ถ้าคุณใส่หมวกกันน็อกแล้วคุณได้ยินเสียงนะมันจะเหมือนคุณนั่งอยู่ในห้องออเคสตราแล้วฟังเครื่องเสียงมีเสียงสูงกลางต่ำตลอดเวลา
คือไม่ได้ดังแบบแผดอะแวดแวดไม่ใช่
ไม่ใช่
ดังแบบผู้ดีผู้ดีสิ่งที่ผมอยากให้ลองคิดดูคือถ้าเป็น Harley Davidson ส่วนใหญ่เราจะเจออะไรท่ออะไร Vance and Hines
Vance and Hines แต่ว่าจะเป็นแบบทรงแบบดังๆหน่อยแล้วก็
แล้วก็ อีกอันก็
Screaming Eagle
Screaming Eagle
ฮะ
เพราะนั้นต้องแล้วแต่คนชอบนะ
แล้วก็ตัว TBR อะไรอ่ะ
TBR
TBR
แต่ว่าผมว่าหลักๆคือ Screaming Eagle กับ Vance and Hines เนี่ยต้องแล้วแต่คนชอบถ้าทุ้มๆเนี่ยอย่างโจ๊กว่าต้องมาทาง Vance and Hines
โอ้มันใช้เพราะจริงๆ
แต่ถ้าเกิดเรากล้องกลางวานหน่อยน่าต้อง Screaming Eagle ทางนู้นนะครับ
Screaming นะครับ
อ่ะ
โดยรวมแล้ว ขี่ดี มีชิวหน้าสบายมากเลยใช่ไหม
ดีมากชีวิตดี100 120นี่ผมบอกเลยนะขี่คือทรงขี่รถขี่ตัวตรงๆแบบนี้ลมผ่านชิลไปสบายมาก
ลมตัดดีมากเลยผมบอกว่าหนาด้วย
ก็ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือผมชอบเนี่ยผมชอบรถมีกระเป๋า
มันใส่ของ
ไว้ใส่ของได้
ได้สำคัญ ผมว่ามันเป็นการที่เดินมันเป็นรถที่เดินทางแล้วสบาย ไม่เครียด แรงบิดเยอะ
ผม ทีนี้รถในตระกูล Softail อ่ะบางคนบอกว่าเอาคนซ้อนไปลำบากคุณว่าคันนี้เป็นไง
คันนี้ผมว่าสบาย
ได้เนาะ
ด้วยท่านั่งด้วยอะไรแล้วเขามีคือมีกันทุกอย่างอ่ะมีกันเนี่ยมีที่พักเท้า
ที่ซ้อนมีกันด้านหลัง
ที่พักเท้านี่ใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณแบบว่ากลัวคนที่คุณเขาก็มีอ c เซสซอรี่เสริมก็คือเป็นเบาะ
อ๋อเป็นพนักด้านหลังให้ด้วย
เป็นพนักพิงขึ้นมาหรือว่าถ้าเกิดคุณอยากไม่พอก็เป็นใส่กล่องซึ่งของ
ของ
Harley ที่ AS เนี่ยเขามีอุปกรณ์
ใส่เข้าไปให้ตรงรุ่นเลย
เยอะ คุณจะชอบกล่องขนาดไหนคุณใส่ไปเลยถ้าเกิดมีกล่องหลังด้วยนะหรือว่าคุณแบบชอบ เดินทางแล้วอยากมีเพลงฟังเขาก็มีต่อเครื่องทรงเครื่องเสียงคันนี้มันจริงๆแล้วตรงนี้มันสามารถต่อเขาเรียกว่าอะไรมีเล่นเพิ่มขึ้นได้
มีลูกเล่นเพิ่มได้ คุณผู้ชมครับ
อะไรครับเหมือนชี้ช่อง
เป็น Softail ที่มี Cruise Control นะ
จริงๆนะเพราะผม
Cruise Control นะ
ดูก็ทำไมเขามันขี่คือด้วยที่พักเท้าตรงเนี้ยตอนคือก่อนนั้นเนี่ยที่เราเอามาเนี่ยเราก็แทบจะไม่ค่อยใช้อันนี้สักเท่าไหร่เพราะเราเดินทางใกล้ๆ
ใช่ คือตรงพักเท้าเนี่ยที่ผมเหยียบอยู่เนี่ยนะที่เรียกฟุต
นอกจากเป็นการล้มแล้วนะ
คือ foot floor เนี่ยมีอยู่แล้วนะตรงนี้เหมือนกันล้มเนี่ยก็เป็นเหมือนเป็น footrest คือแบบเนี่ยนั่งพักเงี้ยแล้วพอคุณยันเข้าไปปุ๊บสะโพกคุณมันจะมาชนกับตรงนี้พอดี
มันรับแล้วนั่งแล้วคุณผมเห็นมือคุณแบบ
สบายอ่ะสบายอ่ะ
<laughs> มันเป็นรถที่ขี่สบาย
ถึงจะไม่แบบไม่ดูจิโก้แต่มันดูผู้ใหญ่แล้วมันสบาย
ใช่ไหมแรงบิดเยอะ ยางมีความเป็นคลาสสิกสูงคือเป็นยางขอบขาวนะครับด้วยทางที่เรามาเนี่ยบอกเลยว่าถ้าเปรียบเทียบกับที่ตัวขี่มาตัวคือ
ขอบขาว
Breakout เนี่ยถ้าลุยทางที่แบบ ฝนหมาดๆเลยนะรับรองถ้าเป็น Breakout นะครับเลอะหัวเลอะท้าย เออมันเป็นเส้นเละเละเลยแต่ว่าคันนี้เนี่ยด้วย
เป็นเส้นอย่างนี้แน่
เขาเรียกว่าทรง
ด้วยทรงของเขาด้วย character บังโคลนอะไรของเขาเนี่ยมันจะช่วย protect ไปหมด
มันเป็นคลาสสิกที่สวยถ้าเกิดคุณแบบว่าพอใจเท่านี้นะผมว่าจบ อืม
ที่สำคัญเลยผมว่ามันอยู่ในตระกูล Softail ที่เลือกได้อย่างที่เราคุยกันถ้าพูดจริงๆถ้าเอาเป็นสีดำอ่ะ
อืม ครับ
เพิ่มจาก Breakout มาแค่ 10,000 บาทแค่นั้นเอง
อืม
เพราะฉะนั้นคุณก็เลือกเอาว่าคุณอยากได้ความสบายคลาสสิกหรืออยากจะได้แบบแนวแบบว่าวัยรุ่นนะขี่เท่ๆ
อืม ขี่เท่
อย่างที่2ก็คือว่าถ้าคนที่มองไปว่าอยากจะเป็น touring
ๆอืม
นะครับแล้วใหญ่เกินไปไม่ค่อยได้ใช้
อืม
คุณซื้อ Softail แต่เป็น Softail ที่เป็น Heritage Classic ตัวเนี้ย
อา
เฮ้ยมันคือ Softail touring ผมเรียกมันอย่างนี้ดีกว่า
อาเดี๋ยวเอาที่แบบเข้าใจง่ายกันหน่อย
มันคือนะ มันคือ Softail ที่เป็น touring ได้
อือฮึนะ
เพราะนั้นก็เป็นถือว่าเป็น Softail touring
อืม
สำหรับคนที่อาจจะอยากจะได้ขี่ทุกวันแล้วก็ไม่อยากจะข้ามไปเล่นรุ่นใหญ่อย่าง touring อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดี
อืม ตัวเลือกที่ดีนะครับอืม
นะครับ ก็ เป็นรถที่มารายการเราบ่อยที่สุดครั้งนี้เป็นครั้งที่4แล้วสำหรับเจ้า
สวยที่สุด
Heritage Classic ตัวนี้แล้วก็คิดว่าคงจะมีครั้งต่อๆไป
อา
คงจะมีครั้งต่อๆไปอ้าวต้องมี
พูดดักไว้ก่อนเลยเหรอ
คือถ้ามันขี่ดีอย่างนี้มันต้องมีนะครับแล้วก็ใครที่ย้ำนะครับใครที่อยากจะได้จริงๆแนะนำว่าให้ไปลองขี่ก่อนเพราะไปลองขี่บางทีคุณจะได้รู้ว่าเฮ้ยราคาที่มันในระดับเดียวกันของตระกูล
<chuckles> อะฮะ อืม
Softail เนี่ย Fat Bob Fat Boy Heritage Classic
อา
Breakout นะครับตกลงแล้วว่าตัวเองเหมาะสมกับรุ่นไหนอย่างไรกันแน่ไปลองขี่ไปลองจับลองคร่อมให้เขาแนะนำก่อน
ใช่ อาดีๆๆๆอาใช่
จะได้รู้ว่าเฮ้ยมันเป็นยังไง นะครับอ่ะวันนี้ยังไงก็ขอบคุณโจ๊กมากนะครับแล้วก็ขอบคุณทาง
ครับผม
AS Harley Davidson สำหรับรถที่ส่งมาให้ตลอดเวลาแบบนี้ครับ
ครับ อะฮะ
นะครับก็ทั้ง HONDA_CITY_RS นะครับใครสนใจก็ไปลองขับได้ที่ผู้แทนจำหน่ายรถยนต์
ครับ
Honda ใกล้ๆบ้านท่าน ตอนนี้ข้อเสนอพิเศษเพียบเลย
อือฮึ
ส่วนทาง Harley
อือฮึ
แน่นอนครับไปที่
แน่นอนต้อง AAS ครับอือฮึ
AS Harley Davidson เท่านั้นนะครับ เอาใบขับขี่ไปลองขี่ดูไปคุยกับเจ้าหน้าที่ เรื่องของการแนะนำรถที่เหมาะกับคุณ
อา
เรื่องของการแนะนำอุปกรณ์ accessory ต่างๆนะครับแล้วลองขี่เอาจนแน่ใจก่อน
อือฮึ เออ
ลองขี่แล้วบางคนบอกเฮ้ยเกรงใจต้องซื้อเลยไม่ต้องซื้อถ้าเขาบังคับซื้อโทรหาผม
<chuckles>
ถ้ามีเซลล์คนไหนบังคับว่าเฮ้ยลองปุ๊บต้องซื้อเลยโทรมาหาผมถ่ายรูปเซลล์มาจำชื่อเซลล์ไว้โทรมาหาผมนี่
ลองปั๊บซื้อเลยนะ อืม อา จัดให้
เดี๋ยวผมจัดให้
ผมขายแทน
บอกเลย
<laughs>
ถ้าเซลล์บอกว่าเฮ้ยคุณลองแล้วคุณต้องซื้อ
เออ
บอกผมหรือไม่บอกเซลล์เลยว่าเฮ้ย คุณบอมเขาบอกว่าลองได้
อา
บอกไปเลย
นะ
บอกกันแบบนี้
ชัวร์
นะครับเพราะว่า เรา บอกแล้วว่าเหมือนบ้านหลังที่สอง
เวลาหลังที่ 2
อยากนำเสนอสิ่งดีๆให้จริงๆเพราะฉะนั้นคนที่ไปลองขี่เนี่ยลองขี่ดูแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับเวลาไปลองรถยนต์ก็ดีหรือลองมอเตอร์ไซค์ก็ดีเนี่ยลองอยู่บนพื้นฐานการใช้งานบนพื้นฐานความเป็นจริงอย่าลองเอาแบบสะใจตะบี้ตะบัน
อะฮะ ครับ อืมใช่ อือฮึ
นะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญแล้วก็บนพื้นฐานความปลอดภัย
ครับ ครับ
นะครับอ่ะวันนี้ ก่อนจะจากกันอย่าลืมนะครับ เข้าไปที่หน้าแฟนเพจของเรา2คนนะครับที่ Drive and Ride นะครับกดเข้าไปปุ๊บเห็นรูปผมเห็นรูปโจ๊กมีรถยนต์มีรถจักรยานยนต์ที่น่าสนใจ
ครับ อืม
เข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Follow กันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องของคลิปที่เราทดสอบกัน
ครับ
ข้อมูลข่าวสารต่างๆรวมไปถึงนะครับกิจกรรมที่น่าสนใจที่อาจจะมีเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ฝากคอมเมนต์บอกด้วย อยากเห็นโจ๊กขี่มอเตอร์ไซค์อะไร
อ่า
หรือว่าอยากพาไปดูมอเตอร์ไซค์ที่ไหน
อ่า อ่า
สนใจรุ่นไหนอะไรเป็นพิเศษไม่ได้เกี่ยงนะ เดี๋ยวบางคนจะบอกว่าไอ้สองคนนี้เอาแต่ฮาร์เลย์
อ่าฮะ เล่ไหม
คุณอยากจะเห็นอะไรอ่ะ Honda Yamaha Suzuki Kawasaki บอกมาเหอะ
บอกมาเหอะเราจัดให้
เราจะจัดให้แน่นอนนะครับ
ถ้าในประเทศนี้ฮาร์เลย์เราจัดให้คุณได้บ่อยขนาดนี้นี่แบรนด์อื่นนี่จัดให้ได้ตลอด
ถูกต้องนะครับ ผมบอกก่อน
โอ้โหไม่ถอดแว่นอย่างเท่อะ
ผมบอกก่อน ผมบอกก่อนวันนี้ยืนหนึ่งเรื่องยืมฮาร์เลย์
โอ้โห
ไม่เกรงใจใครเลยนะ
ครับผมไปเถอะครับ
โอเคนะครับ เพื่อความสนุกนะครับแล้วก็เรื่องของสาระแบบนี้มีมาฝากกันเป็นประจำอ่ะ
เออ ครับ
ติดตามกันได้เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับทุกวันพุธบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งนะครับทางททบ5นะครับ
ครับ ครับ ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณสถานที่สวยๆ จากโรงแรมคริสตัลเจดจังหวัดระยองครับ
ครับ
อยู่ใจกลางเมืองระยองเลย ใครมาก็อย่าลืมแวะมาพักที่คริสตัลเจดนะครับ สะดวกสบายเหมือนบ้านของคุณแน่นอนครับวันนี้ลาไปก่อน
ได้ครับ ได้ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ